อาจารย์เล่าเรื่องที่รัชกาลที่หนึ่งตัดสินใจที่จะมาสร้างกรุงเทพย้ายจากฝั่งธนมาอะไรมาเนี่ยครับท่านคิด
อ๋ออันนี้เข้าใจว่า ถ้าคุณไปอ่านสมเด็จพระบรมท่านเขียนนะว่าเรื่องนี้ได้ปรึกษากันมาตั้งกรุงธนบุรีแล้วว่าควรจะต้องย้าย เพราะตอนที่ตั้งกรุงธนบุรีนั้นเอาอย่างพิษณุโลก เอาแม่น้ำไว้กลาง ท่านบอกว่ามันรักษาเมืองได้ง่ายกว่า แพทางนี้ข้ามมาทางนี้ แต่นี่พระเจ้าฟ้าก็เถียงว่าเนี่ยแม่น้ำพิษณุโลกมันเล็กมันข้ามง่ายกรุงธนบุรีมันกว้างใหญ่ข้ามลำบาก ก็ได้ตกลงกันก่อนเช่นกรุงธนบุรีนั้นว่าจะย้ายเนี่ยไม่ใช่ดำริพระพุทธยอดฟ้าทีเดียวคุณไปอ่านในสมเด็จพระท่านเขียนไว้ในไทยรบพม่า พอเสวยราชก็ให้ย้ายเลย เพราะกลัวพม่ามาตีแล้วจะสองฝั่งสองฝ่ายก็ย้ายมา ทำรีบด่วนมากกำแพงวังบางแห่งเนี่ยยังใช้เสาไม้ปักอยู่เลย แล้วกำแพงวังก็ไปรื้ออิฐมาจากอยุธยาเลยนะ ขนออกมาทำกำแพง
สภาพอยุธยาตอนนี้เกิดจากการขนอิฐมา
ใช่คนโบราณไม่ได้ลึกเรื่องอาร์คีโอโลยีนี่ ผลประโยชน์แล้วก็เลื่อมา เพราะจะเผาอิฐทำนะมันเรื่องใหญ่เลย มีอยู่แล้วใช้ของเก่า
ทีนี้ก็เมื่อย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเนี่ยมันได้เปรียบแม่น้ำล้อมรอบคล้ายๆอยุธยา แต่อยุธยานั้นน่ะแม่น้ำล้อมรอบหมด แต่ของเราเนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์แม่น้ำล้อมด้านหนึ่งที่เหลือก็ต้องขุดคูเมืองทำกำแพงพระนคร ทีนี้ท่านก็เลือกชัยภูมิที่เหมาะที่สุด ก็ที่ตั้งพระบรมมหาราชวังนั่นน่ะ ที่ตรงนั้นมันเป็นที่ดีมากเพราะชาวจีนเขาอยู่ตรงนั้นก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไล่ชาวจีนไปอยู่ที่สำเพ็ง เอาตรงนี้เป็นพระบรมมหาราชวัง พระนอกพระบรมมหาราชวังก็มี ตั้งศาลทำหลักเมือง
คือตอนกรุงธนบุรียังไม่รู้ว่าจะคิดกลับไปกรุงเก่าหรือเปล่าไปถึงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย โดยไปถึงรัชกาลที่สามแน่ใจแล้วไม่กลับ
นี่เราถึงรัชกาลที่สามถึงแน่ใจ
มันก็มันก็ไม่ถึงร้อยปีนี่
นะฮะ
คิดแล้วไม่กลับรัชกาลที่สามก็เลยสร้าง ผู้รับสั่งว่าให้เหมือนสมัยบ้านเมืองดีเลย สร้างวัดต่างๆขึ้นมาไม่ให้แพ้กรุงเก่า แล้วชื่อวัดส่วนมากชื่อวัดเก่าทั้งนั้นนะ วัดมหาธาตุราชบูรณะ วัดประดิษฐ์นั่นเอาชื่อของเก่ามาตั้งทั้งนั้น
อืม
คลองก็คลองเก่าเนี่ยคลองมหานาคเนี่ยเอาชื่อของเก่ามาตั้งทั้งนั้น ก็ธรรมดาเนี่ยเห็นไหม ฝรั่งไปอยู่เมืองนอกกันเหมือนกันเนี่ยนิวยอร์กนิวแอมสเตอร์ดัมมาตั้งเอาชื่อเดิมมาใช้ทั้งนั้น มนุษย์เราเป็นอย่างนั้นนึกถึงความหลัง
สมัยรัชกาลที่หนึ่งนี่ทางอาจารย์ผาสุกเขาเขียนไว้บอกว่ารอบๆกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่คนไทยเท่าไหร่มันเป็นคนที่กวาดต้อนมาจากประเทศนู่นประเทศนี้ทั้งนั้นเลย
ความคิดนี้มันแบบเดียวอยุธยานะ ในเกาะเมืองอยุธยาเนี่ยไม่ใช่คนไทยอยู่ไม่ได้นะ เพราะคนไทยเชื้อสายจีนท่านอยู่ในเกาะเมืองข้างนอกทั้งนั้นเนี่ยหมู่บ้านโปรตุเกส หมู่บ้านญี่ปุ่น หมู่บ้านวิลันดาอยู่นอกนั้น กรุงเทพเอาอย่างมา กระทั่งเนี่ยรัชกาลที่สี่ขยายเมืองออกมาถึงคลองผดุงกรุงเกษมแล้วเนี่ยนะ เนี่ยพวกฝรั่งก็ต้องมาตั้งสถานทูตอยู่นอกกองทองดุงนั้นโปรตุเกสฝรั่งเศสอังกฤษอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไล่ลงมาหมดเลย ในเมืองจะอยู่ได้เพราะไทยกับคนจีนเท่านั้นเอง นี่เอาความคิดเดิมจากอยุธยามา แล้วก็เนี่ยอย่างนี้ไปตีทวายไม่ได้ก็กวาดต้อนคนมาเนี่ยบ้านทวาย เนี่ยวัดพระทวายที่ทีหลังเป็นวัดข้อกระบือทีหลังมาเปลี่ยนชื่อวัดยานนาวาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเมียผมสอนหนังสือโรงเรียนสตรีพระนครใต้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโรงเรียนสตรีบ้านทวายนะ
ครับ
เจ้าคุณอนุมานท่านยังทันเลยท่านสมัยเด็กๆเนี่ยแถวนั้นเขามีจังวังทวาย คือการปกครองที่แบ่งไง แบ่งเป็นละแวกเพราะฉะนั้นข้าราชการก็ไม่จำเป็นต้องมีมากอย่างพวกจังวังทวายเขาดูแลพวกทวาย รัฐไม่ต้องไปเข้าเกี่ยว ถัดจากทวายไปกับลาวเห็นไหม วัดสุทธิในวัดลาวเลย เดินชื่อวัดลาวนะพวกลาวอยู่
อ๋อแปลว่านอกพระนครออกมาก็เป็นอย่างนี้หมดเลยเป็น
ส่วนมากเป็นอย่างนั้น
อืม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 
พอปิดประตูเมืองแล้วเข้าไปในเมืองไม่ได้กลางคืนเข้าไปไม่ได้แล้ว ต้องเปิดประตูเมืองตอนเช้าถึงเข้าเมืองได้
ประตูเมืองปิดตรงไหนอาจารย์
อ้าวเนี่ยประตูสามยอดเห็นไหม เนี่ยกำแพงเมืองเห็นไหม นี่แต่ก่อนมันมีรถรางวิ่งรอบรอบเมืองนะกำแพงเมืองเนี่ย ยังเหลืออยู่นะกำแพงแถววัดบวรยังเหลืออยู่เห็นไหม นี่กำแพงเมืองอยู่ตลอด แล้วประตูเมืองมันปิดเปิดนี่
อ๋อไอ้คลองนั่นเหรอฮะอาจารย์ไอ้คลองที่ประตูผีตรงนั้นน่ะเหรอฮะคลองอันนั้นน่ะเหรอฮะ
อ่านั่นแหละเป็นคูเมืองละ
อ๋อ
เพราะชัยภูมิที่นี่มันดีไง เพราะขุดคลองเดียวก็เป็นอยุธยาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ เนี่ย ถัดนี้มาหน่อยนึงก็ประตูผี
ครับ
ประตูผีนี่หมายความถ้าใครตายในเมืองต้องเอาออกทันทีเลย
ให้ผีออก
แต่คนจนก็ไปวัดพระเกศอยู่ตรงนั้นก็ทิ้งไว้ที่วัดสะเกตนั่นน่ะ พอถึงวันแรกวัดสะเกตเนี่ย แร้งก็มากิน พระก็ไปปรงกรรมฐานเนี่ยเราก็ไม่แตกต่างจากทิเบตนะ
เอาไม่เผากันนะ
มันจนจนเผาอะไรล่ะ
จนจนเผาไม่ได้เลย
เออ มาทิ้งไว้ที่นั่นน่ะ
อืม
พระก็ไปปรงกรรมฐานกัน
ถ้าสมมุติว่าประตูเมืองอยู่ถ้าดูจากตั้งแต่ป้อมพระอาทิตย์มาฮะ แปลว่าในประตูเมืองก็อยู่แถวนี้มาตลอดแหละฮะ
ใช่สิคุณเห็นกำแพงไหม
อ่าฮะ
บางส่วนยังไม่ได้รื้อเลยเนี่ยผมต่อสู้มาไม่ให้รื้อนะ
ไอ้ผ่านฟ้าตรงนั้นก็เป็นประตูเมือง
กำแพงใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นกำแพงเลยเป็นประตู
กำแพงสิ
อ๋อแล้วประตูอยู่ไหนนะจ๊ะ
ประตูมันแล้วแต่มันต้องไปดูประตูมันมี
ประตูผีก็ที่หนึ่ง
อ่าไอ้ประตูสามยอดเนี่ยมีสามยอดเลยไหมประตูสามยอดนี่
อ๋อ ประตูก็จะอยู่ติดกับคู
ทั้งที่
อืม
คุณต้องข้ามคูเมืองเข้ามาก่อนก็มีสะพานเข้ามา
ครับ
สำหรับคนที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ราชวงศ์จักรีอาจารย์มีแนะนำหนังสืออะไรไหมครับ
คือประการแรกเขาต้องอ่านพระราชพงศาวดารนะ ฉบับที่ถือว่าเป็นหลักมากคือฉบับพระราชหัตถเลขา ฉบับนี้ก็เอาของเก่ามาชำระในรัชกาลที่สี่ ท่านให้กรมหลวงวงศาธิราชสนิทชำระ หลายๆฉบับมาตรวจดู แต่ก่อนหน้านั้นรัชกาลที่สี่ท่านก็ตรวจอีกทีหนึ่งถึงใช้คำว่าพระราชหัตถเลขาท่านตรวจเองอะไรเองคนแต่ก่อนในปกครองบ้านปกครองเมืองมีเวลาว่าง ฉบับนี้เป็นหลัก สมเด็จกรมพระยาดำรงเอามาพิมพ์แล้วท่านก็อธิบายอีกเล่มนี้ดีมาก นี่คุณหยิบดูได้เลยเนี่ย
มีเลย
ผมอ่านอยู่เวลานี้ จะบอกมีพงศาวดารอะไรต่ออะไรบ้างแต่หลังสมเด็จกรมพระยาดำรงสิ้นแล้วอย่างคุณขจรสุขพานิชไปได้ฉบับ
อืม
British Museum มาอีกจากที่อังกฤษ เนี่ย รายชื่อแล้วก็อย่างว่าพวกชาญวิทย์พวก
นิธิ
นิธิเนี่ยเขาก็ มันมีเอกสารต่างประเทศมาประกอบด้วยอะไรด้วยมันก็มั่นคงขึ้น เอาต้องเอาเอกสารหลายๆอย่างมาตรวจตราดู แล้วบางอันเราก็ต้องเลือกเชื่อ